สรุปข่าวเช้าวันพุธของ chelsea เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้เอาละยังไงเชลซีแอบเลเอลโมโซเสริมเกมรับนะโดยเชลซีกำลังให้ความสนใจในตัวของมาริโอเอลโมโซกองหลังชาวสเปนิชที่เป็นฟรีเอเจนต์ในเวลานี้ซึ่งเอลโมโซเนี่ยเพิ่งจะถูกแอตเลติโกมาดริดปล่อยตัวออกจากทางทีมไปหลังไม่อยู่ในแผนของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ในฤดูกาลหน้า ซึ่งทางด้านของเรดิโอพูโตนูโวสื่อในประเทศสเปนรายงานข่าวเลยนะว่าเออร์โมโซกลายเป็นตัวเลือกสำหรับทางด้านของเชลซีที่ยังต้องการเสริมเกมรับเพิ่มเติมแม้จะไม่ได้ตัวโทรชินอาดาบาราบิโอโยมาจากด้านของฟูแล่มในครั้งนี้ก็ตามทีโดยนอกจากเชลซีแล้วนาโปลีและก็สเปอร์เองนั้นต่างก็สนใจในตัวของอดีตแข้งเอสปันยอลรายนี้เช่นเดียวกันนะโดยสำหรับทางด้านของมาริโอ โอโซโมเนี่ยเคยเป็นเด็กฝึกของเรอัลมาดริดมาก่อนทว่าไม่สามารถจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้จึงย้ายถาวรไปร่วมทีมกับเอสปันยอลในช่วงปี 2017 ก่อนจะมาอยู่กับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดอีก 2 ปีถัดมาและก็ได้ลงเล่นให้กับทางด้านของตราหมีไปทั้งสิ้น 174 นัดในครั้งนี้ เตรียมโละทิ้งเลยนะเชลซีประกาศรายชื่อทีมในช่วงปรีซันที่อเมริกาพร้อมกับผันชื่อแข้งชุดใหญ่โละทิ้งในครั้งนี้ โดยการนี้เชลซีประกาศรายชื่อ 28 ผู้เล่นที่จะบินไปร่วมปรีซันที่สหรัฐอเมริกาโดยหนึ่งในแข้งที่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้สิทธิ์ขึ้นเครื่องบินข้ามทวีปไปอุ่นเครื่องด้วยก็คือเทปโบชารวาปราการหลังวัย 25 ปีที่มีข่าวว่ากำลังจะโดนขายออกไปในไม่ช้านี้โดยแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่างด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนเผยชาโรบานั้นได้รับแจ้งจากทางฝั่งเชลซีบอกว่าให้อยู่บ้านจึงแทบจะเปิดเป็นการปิดประตูสำหรับอนาคตของดาวเตะรายนี้และก็สโมสรสิงห์หมู่แล้วซึ่งแข่งชุดตัวจริงอย่างด้านของโคพาเมอร์ คอนเนอร์ การาเกอร์และก็เอนโช เฟอร์นันเดสจะตามไปร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในภายหลังเพราะต้องการพักฟื้นร่างกายจากการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปส่วนตำแหน่งกองหลังเชลซีมีทั้งทางด้านของเวสลีย์ โฟฟาน่า อักเซล ดิซาซี เบอร์นัว บาเดซิล ริโว โควิล จอช อาซิมปง และก็โทชิน อดาบาราบิโอโยกับทางด้านของเบรนโต เวกาที่เพิ่งจะเซ็นเข้ามาใหม่ทำให้สถานะของชาโรบานั้นกลายเป็นนักเตะที่ทีมอาจจะไม่ต้องการอีกต่อไปแล้วส่วนรายชื่อ 28 ผู้เล่นในร่วมปรีซันของเชลซีนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของโรเบิร์ต ซานเชส มาคัส เบชดิเนรี เอ็ดดี้ บีช ลูคัส เบิร์กสตอมส่วนกองหลังก็จะเป็นริช เจมส์ มาโร คุสโต จอส อาซิมปง เวสลีย์ โฟฟาน่า อักเดล ซิซาซี โทชิน อาดาบาราบิโอโย เบอร์นัวเบียดาซิโอ บรีไวส์โควิลเบนซิเวล เรนาโตเวกาส่วนกองกลางก็จะเป็นทางด้านของคานี่ชุกวูเมกาโปรเมโอบราเฟียเรชดี้โอโกชุกวูเคียนันดิบรีฮอลและก็อันเดรซันสโตชกองหน้าก็จะเป็นนิโคลัสแจ็กสันคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูราฮิมสเตอร์ริงมิคาโรโบริกโนนี่บาจูเอเกอามันโดโรโบจาไทบริกจอชมาสกิลแองเจโรโดย chelsea มีลงเตะปารีสเกมแรกกับทางด้านของเร็กแฮมวันที่ 15 กรกฎาคมก่อนจะเดินหน้ามาเตรียมความพร้อมกับทางด้านของเชลติกในคลับอเมริกาแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัล มาดริดและก็อินเตอร์มิลานและก็จะเปิดหัวลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ด้วยเกมสุดหินเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ 19 สิงหาคมที่จะถึงนี้ เอาละยังไงงานนี้เรียบร้อย chelsea ร่าง2บทลงโทษให้กับเอนโชหลังก่อเหตุเช้าโชว์ร้องเพลงเหยียดแข้งฝรั่งเศสซะอย่างนั้น โดยการนี้ทางด้านของเชลซีเองนะฮะเตรียมที่จะจัดการกับทางด้านของเอนโช เฟอร์นันเดสด้วยบทลงโทษทั้งหมด2ข้อหาหลังจากที่ก่อเรื่องเช้าโชว์ด้วยการไลฟ์สดร้องเพลงเหยียดนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสในครั้งนี้ โดยทางด้านของเรียมชูมีและก็ไซมอนจอห์นสันสองนักข่าวจากทางด้านของ The Athletic สื่อผู้ดังแดนผู้ดีออกมาเปิดเผยว่ามาตรการที่ chelsea จะใช้ลงโทษเอนโช เฟอร์นันเดสดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาที่กระทำความผิดด้วยการร้องเพลงเหยียดนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสในการไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยบทลงโทษที่เอนโชน่าจะได้รับประกอบไปด้วย2ข้อหาได้แก่การปรับเงินจำนวนหนึ่งและการบังคับให้ไปเข้าคอร์สอบรมความรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางเชื้อชาติซึ่ง chelsea มองว่า2ตัวเลือกที่กล่าวไปข้างต้นนั้นมันสมเหตุสมผลกว่าการตัดสินใจคล้ายเขาออกจากทางทีมหรือยกเลิกสัญญาฉบับปัจจุบันโดยงานนี้สถานการณ์ของทีมณตอนนี้ตัวนักเตะก็อยู่ในช่วงพักร้อนหลังการศึกหนักกับทีมชาติอาร์เจนตินาในศึกโกปาอเมริกา 2024 ก่อนที่จะเดินทางมาสมทบเพื่อนร่วมทีมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงภายหลังซึ่งนี่จะเป็นการวัดกึนและความสามารถในการจัดการคนของเอนโช มาเรสกากุนซือใหม่ของทีมในครั้งนี้ มาจากไหนกันเนี่ยตัวละครปริศนาขอเคลมท่าดีใจพราเมอร์พร้อมขยับตนเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มทำก่อนเขาซะอีกนะ โดยการนี้นักคริกเก็ตรายหนึ่งออกมาขอเคลมท่าดีใจโคพาเมอร์ที่เขาคนนี้ใช้เป็นประจำพร้อมยืนยันอีกฝ่ายว่าทำตามตนก็เป็นไปได้โดยทางด้านของโซอิชบาเซียนักกีฬาคริกเก็ตรายหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่พาทีมชาติอังกฤษเอาชนะเวสต์อินดีไปได้ 241 รัน พร้อมขึ้นนำซีรีส์ 2-0 หลังเจ้าตัวนั้นกำลังตกเป็นประเด็นใหญ่โต จนการทำท่าดีใจด้วยการเอามือลูบไปที่สีข้างเหมือนกับโคพาเมอร์ สตาร์ดังของ chelsea และก็ทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้เช่นกัน โดยทางด้านของบาเซียยืนยันว่าตนเองไม่ได้ลอกเลียนแบบดาวดังสิงโตคำรามแต่อย่างใด เพราะไม่ได้ดูฟุตบอลแบบจริงๆจังๆ บางทีพาเมอร์นั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่ลอกผมก็เป็นได้ เพราะอันที่จริงแล้วมันก็เป็นท่าดีใจทั่วๆไป และผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามฟุตบอลสักเท่าไหร่ด้วย มาไปกว่านั้นเจ้าตัวยังออกอาการงุนงงอีกด้วยนะว่าทำไมเพื่อนร่วมทีมถึงดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ ตอนตนทำท่าดีใจธรรมดาธรรมดาดังกล่าว ตอนที่ผมทำท่าดีใจนั้น เพื่อนๆในทีมต่างก็ตะโกนออกมาว่านั่นมันท่าของโคพาเมอร์ดีนา ซึ่งตัวผมก็ไม่ได้ดูฟุตบอลก็เก่งก็งงอยู่พอสมควรในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ อย่าช้าเลยนะเรบิฟนะ chelsea ดึงกองเต้คืนถิ่น ตัดหน้าเวสต์แฮมดีกว่าไหม ซึ่งอดีตแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะเราให้ทางด้านของฝั่งทางด้านสิงห์บลูรีบคว้าตัวทางด้านของเอ็นโกโลกองเต้คืนถิ่นหลังมีข่าวว่าขุนค้อนกำลังทาบทามในเวลานี้ ซึ่งฟรองก์เบรบิฟอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสแนะให้ chelsea รีบจะคว้าตัวเอ็นโกโลกองเต้กลับมาร่วมทีมกันอีกครั้ง หลังมีข่าวว่าเวสต์แฮมกำลังทาบทามโดยขุนค้อนตกเป็นข่าวว่ากำลังเจรจากับทางด้านของอันอาจิอัชเพื่อจะดึงตัวกองกลางในวัย 33 ปีรายนี้มาเสริมทัพ ซึ่งเรบิฟยอมรับว่าตกใจเมื่อเห็นข่าวนี้และอยากจะให้อดีตต้นสังกัดอย่างทางด้านของสิงคราม chelsea รีบยื่นข้อเสนอในการปาดในการคว้ามิดฟิลด์จอมขยันกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้ง ตอนผมเห็นข่าวนี้ผมถึงกับอุทานเลยนะว่าอะไรวะเนี่ยทำไม chelsea ถึงไม่ติดต่อกองเต้กลับมาเรบิฟได้กล่าวชายคนนี้มาจากทางด้านของ chelsea ด้วยความเคารพนะเราไม่อยากจะเห็นเขาที่เวสต์แฮมด้วยซ้ำไป ถ้าเวสต์แฮมได้ตัวเขาไปมันจะเป็นการเสริมทีมที่ดีมาก เพราะเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วในศึกฟุตบอลโลกยูโรว่ายังเป็นนักเตะระดับท็อปอยู่ในเวลานี้ เอาแล้วยังไง Official นะ chelsea เปิดตัวคาเดฟไวรีสัญญา 6 ปี โดยสิงคราม chelsea ประกาศอย่างเป็นทางการในการที่จะคว้าตัวคาเดฟไวรีดาวรุ่งของแอตแลนตายูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณราว 8.5 ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญา 6 ปีในครั้งนี้ โดยคาเดฟไวลี่แบ็กดาวรุ่งของแอตแลนตายูไนเต็ดสโมสรในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ด้วยค่าตัวประมาณราว 8.5 ล้านปอนด์แถลงการนะฮะจากการสโมสรระบุว่า chelsea ยินดีกับการประกาศในการเซ็นสัญญาคาเดฟไวรีนักเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกา โดยแบ็กซ้ายย้ายมาจากด้านของฝั่งอตาลันตายูไนเต็ดนะฮะ ตั้งแต่อายุ 11 ปี โดยเขาก้าวมาทุกระดับทีมเยาวชน และก็ลงเล่นกับทางทีมสำรองในศึก UCL แชมเปี้ยนชิพเมื่อปี 2020 และก็ปี 2021 ต่อมาในปี 2022 ก้าวมาติดทีมชุดใหญ่ และก็ลงเล่นนัดแรกพร้อมกับทำประตูได้ในเกมเยอะเอาชนะสปอร์ติ้งแคชซัสไปซิตี้ไป 3-1 โดยเขาลงสนามไปทั้งสิ้น 31 นัดในปีนี้ หลังก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมได้วิชรีก็ลงเล่นไปอีก 36 เกมในฤดูกาล 2023 และก็ติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาเมื่อตุลาคมปี 2023 ในเกมที่เสมอกับเม็กซิโกไป 1-1 โดยฤดูกาลนี้เขาลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องให้กับทางด้านของแอตแลนตาและก็ลงสนามไปทั้งสิ้น 23 เกมรวมทุกรายการก่อนจะเซ็นสัญญากับทางด้านของสิงห์บลูในขณะนี้ และข่าว chelsea ในช่วงเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ก็จบเพียงเท่านี้ ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ